หม้อทอดไร้น้ำมันแก้วใส ห้า แอล มองเห็นอาหารด้านในได้อย่างชัดเจน ทนความร้อนสูงสำหรับทอดอาหารไร้น้ำมัน คุณสมบัติเด่น เทคโนโลยี Air Boost ช่วยให้การไหลเวียนของอากาศและอุณหภูมิเป็นไปอย่างเหมาะสม ทำให้อาหารสุกทั่วถึงและอร่อยกว่าเดิม ระบบป้องกันความร้อนสูงเกินไป ปลอดภัยยิ่งขึ้นในขณะที่ทำอาหาร ตะแกรงถอดทำความสะอาดง่าย สะดวกในการดูแลรักษาความสะอาด ควบคุมด้วยลูกบิด ตั้งเวลาได้นานถึง หกสิบ นาที และปรับอุณหภูมิได้ แปดสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับการประกอบอาหารหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการทอด ปิ้ง ย่าง หรืออบ ระบบตัดไฟอัตโนมัติ ปลอดภัยเมื่อหม้อไม่ได้อยู่ในตัวเครื่อง ลิ้นชักและตะแกรงถอดล้างได้ ง่ายต่อการทำความสะอาด ข้อมูลทางเทคนิค ความจุ ห้า ลิตร กำลังไฟฟ้า หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตั้งเวลาได้สูงสุด หกสิบ นาที อุปกรณ์ภายในกล่อง หม้ออบลมร้อน หนึ่ง เครื่อง คู่มือการใช้งาน หนึ่ง เล่ม สายไฟ หนึ่ง เส้น วิธีดูแลรักษา ล้างทำความสะอาดด้วยฟองน้ำและน้ำยาสำหรับทำความสะอาดภาชนะใส่อาหารเท่านั้น เช็ดให้แห้งสนิทก่อนเก็บ ข้อควรระวัง อย่าหยิบอาหารด้วยมือเปล่า ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ค่าเริ่มต้นทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จ ตรวจดูสภาพสายไฟก่อนใช้งานทุกครั้ง อร่อยได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้น้ำมันกับหม้อทอดไร้น้ำมันแก้วใส ห้า แอล ของคุณ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ